สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับเป็นพระผงนะครับ พระผงพิมพ์พระเจ้าประทัดครุฑนะครับผม นะครับ ปี 2536 นะครับผม มีพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับวันที่ 27 มีนาคม 2536 นะครับมีพระคณาจารย์นะครับชื่อดัง มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกมากมายนะครับอย่างเช่น หลวงปู่ทิมวัดพระขาว นะครับหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก ครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับ หลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้ว หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับผมวัดพูนหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนะครับไม่ไผ่ล้อมหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนะครับ หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย หลวงพ่อเมียนวัดโพกบเจ้านะครับเป็นต้นนะครับผม มวลสารนะครับมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือใช้จากพระเนื้อดินที่หักชำรุดของหลวงพ่อปานนะครับวัดบางนมโค พระเนื้อดินที่หักชำรุดของหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ด นอกนะครับผม พระกุเนื้อดินต่างๆที่หักชำรุดนะครับพระที่หักชำรุดของหลวงพ่อเล็กวัดบางนมโค พระเนื้อดินรุ่นสู่มาตุภูมินะครับปี 2533 ที่หักชำรุดนะครับโดยมีหลวงพ่อฤาษีดำเสกนะครับผม ครับด้านหลังก็เป็นยันเกาะเพชร ยันเกาะเพชรก็คือนะครับ เอาอิติปิโสแล้วเอาอิติปิโสนะครับมาตัดเป็นยันนะฮะพวก ทำเรื่องของป้องกันภัยได้นะครับ สะท้อนสิ่งไม่ดีไม่งามนะครับให้โชคลาภ นะครับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคเป็นผู้คิดค้นนะครับเอามาเรียงเป็นเกาะเพชรอย่างนี้นะครับสร้างในปีพ.ศ. 2536 นี่ครับใครที่มีบุญสัมพันธ์กับพญาครุฑดีนะครับผมห้อยแล้วก็ เป็นฤทธิ์เป็นอำนาจนะครับ เรื่องของโชคลาภวาสนาเงินทองยังนำเข้ามานะครับ มาพร้อมของเดิมๆนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ